สมุนไพรแก้ไอ ตำรับยาแผนไทยขับเสมหะ สรรพคุณดีเด่นไม่แพ้ยาแผนปัจจุบัน ใครป่วยมีอาการไอ มีเสมหะ ต้องลอง สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เห็ดฟาง Channel วันนี้นะคะเห็ดฟาง Channel เรามีสาระดีๆเกี่ยวกับสมุนไพรแก้ไอขับเสมหะมาฝากกัน อากาศเดี๋ยวนี้นะคะเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวฝนตกทำให้คนป่วยที่เป็นโรคระบบทางเดินหายใจเป็นไข้หวัดเป็นไข้บ้างน้ำมูกไหลบ้างแต่อาการไม่สบายนี้ทำให้น่ารำคาญก็คือการไอค่ะซึ่งมักจะพบกับกันมาพร้อมกับเสมหะเมื่อเราเป็นหวัดอยู่เสมอหรือแม้แต่คนที่ไอแห้งๆอมยาเพื่อช่วยให้ชุ่มคอก็ยังไม่หายอีกทั้งยังไม่อยากกินยาแผนปัจจุบันด้วยเพราะกลัวว่าจะเพิ่มภาระให้ตับและไตวันนี้เราจึงมีสมุนไพรแก้ไอมาฝากกันแถมสมุนไพรแก้ไอดังต่อไปนี้ยังเป็นของดีที่น่าจะติดครัวไว้แล้วก็จะหาได้ง่ายขึ้นนั่นเองค่ะ เรามาดูอันดับแรกนะคะสำหรับสมุนไพรที่สามารถแก้ไอขับเสมหะแต่ละชนิดเด่นในด้านไหนกันบ้างแล้วรับประทานอย่างไรช่วยบรรเทาอาการไอไม่แพ้ยากันเลยทีเดียวมาเริ่มกันที่อันดับที่1นะคะมะนาว มะนาวนะคะมีฤทธิ์เป็นกรดอินทรีย์มีรสเปรี้ยวช่วยบรรเทาอาการอักเสบในลำคอได้โดยในตำรับยาไทยนะคะนิยมนำมาคั้นจากผลสดผสมเกลือเล็กน้อยเติมน้ำอุ่นอีกสักนิดหน่อยแล้วก็จิบแก้ไอ นอกจากนี้ยังมีการใช้ผลมะนาวแห้งนำไปดองแล้วจิบน้ำมะนาวดองเป็นการขับเสมหะแก้ไอแก้โรคเลือดออกตามไรฟันเพราะในมะนาวนั้นมีวิตามินซีค่อนข้างสูงนั่นเองค่ะ อันดับที่2มะขามป้อมมะขามป้อมอุดมไปด้วยวิตามินซีและสารกลุ่มแทนนิน มีรสชาติเปรี้ยวของมะขามป้อมนะคะยังช่วยละลายเสมหะบำรุงเสียงได้ดีโดยหากต้องการใช้มะขามป้อมแก้ไอก็ทำได้ง่ายๆโดยการนำมะขามป้อมไปคั้นแล้วก็ต้มนำน้ำมาดื่มหรือจะนำมะขามป้อมนะคะไปจิ้มเกลือเฉยๆก็สามารถกินได้เช่นเดียวกัน อันดับที่3ขิง ขิงเป็นสมุนไพรเผ็ดร้อนในตำรับยาไทยนะคะใช้เหง้าขิงแก่ๆทั้งสดและแห้งเป็นยาขับลมแก้อาเจียนแก้ไอขับเสมหะและขับเหงื่อโดยใช้เหง้าสดขนาด สักนิ้วมือหนึ่งนะคะแล้วก็ไปต้มกับน้ำหรือใช้ผงขิงแห้งชงน้ำดื่มก็ได้ก็สามารถช่วยลดอาการไอได้เช่นเดียวกันค่ะ อันดับที่4มะขาม มะขามนะคะมีสารสำคัญมีฤทธิ์บรรเทาอาการไอแก้อักเสบโดยจะใช้เพียงนำฝักแก่ของมะขามเปียกมาจิ้มเกลือรับประทานหรือจะนำมะขามเปียกมาต้มกับน้ำตาลและเกลือเล็กน้อยจะได้ขับเสมหะที่มีรสชาติกลมกล่อมทว่านะคะเนื่องจากมะขามเปียกมีฤทธิ์เป็นยาระบายด้วยจึงไม่ควรรับประทานมากเกินไปเพราะเดี๋ยวจะถ่ายท้องนั่นเองค่ะ อันดับที่ 5 กระเทียม กระเทียมเป็นสมุนไพรเผ็ดร้อน ช่วยขยายทางเดินหายใจ ทำให้หายใจได้สะดวกขึ้น อีกทั้งกระเทียมยังมีฤทธิ์ช่วยลดอาการอักเสบ กระเทียมจึงเป็นสมุนไพรอีกตัวหนึ่งที่ช่วยบรรเทาอาการไอ และมีเสมหะได้ โดยเมื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการไอมากขึ้นนะคะ แนะนำให้ใช้กระเทียมและขิงสดอย่างละเท่าๆกัน ต้มละเอียดแล้วละลายกับน้ำอ้อย เสร็จแล้วคั้นจนได้ เคี่ยวจนได้น้ำสมุนไพรทั้ง3ชนิดนะคะ แล้วก็มาจิบ แก้ไอขับเสมหะ ทำให้เสมหะแห้ง แล้วก็หายไอในที่สุดนั่นเองค่ะ อันดับที่ 6 มะเขือเปราะ มะเขือเปราะหรือว่ามะเขือแจ้นะคะ มีฤทธิ์ช่วยลดไข้ลดการอักเสบ แก้ไอ แก้พิษร้อนในร่างกาย แถมยังช่วยลดระดับคอเลสเตอรอล ลดระดับน้ำตาลในเลือดได้ดีอีกต่างหาก ถ้าติดครัวไว้บ้านนะคะ ก็ลองนำมะเขือมาทำต้มจิ้มน้ำพริก หรือว่าทำอาหารก็สามารถช่วยบรรเทาอาการไอได้เช่นเดียวกันนะคะ อันดับที่ 7 พริกไทย พริกไทยดำนะคะ มีรสเผ็ดร้อนช่วยขับลม แล้วก็ขจัดขัดขวางทางเดินหายใจได้ดีเยี่ยม จึงทำให้จมูกของเรานะคะโล่งและหายใจได้คล่องขึ้น แต่สูตรแก้ไอนะคะ ด้วยว่าสมุนไพรพริกไทยดำนั้น ควรมีน้ำผึ้งเป็นตัวช่วย เนื่องจากน้ำผึ้งมีฤทธิ์เป็นยาปฏิชีวนะ ยาช่วยฆ่าเชื้อโรคและก็แบคทีเรีย สูตรนี้จึงเหมาะกับการนำมาผสมกันนะคะ ระหว่างพริกไทยดำกับน้ำผึ้งนั่นเองก็จะทานแล้วก็จะดีขึ้นเองค่ะ อันดับที่ 8 สับปะรด สับปะรดจัดว่าเป็นผลไม้ฉ่ำน้ำที่มีรสชาติหวานอมเปรี้ยว ช่วยเพิ่มความชุ่มคอในคนที่มีอาการไอแห้งๆ โดยถ้ามีอาการเจ็บคอร่วมด้วยแล้ว ควรดื่มน้ำสับปะรดใส่เกลือเล็กน้อย หรือว่าจะกินสับปะรดแบบชิ้นๆเลยก็ได้นะคะ ก็จะสามารถบรรเทาอาการไอได้ดี ยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ก็ลองหามารับประทานกันดูนะคะ อันดับที่ 9 บ๊วย ผลบ๊วยเป็นพืชสมุนไพรชนิดหนึ่งที่มีฤทธิ์ในการเพิ่มการหลั่งของน้ำลาย ช่วยบรรเทาอาการไอ เคลือบเยื่อทางเดินหายใจ ลดอาการระคายเคือง โดยนำผลบ๊วยนะคะมาต้มน้ำแล้วก็จิ้มเป็นยาแก้ไอ หรือจะอมผลบ๊วยให้ชุ่มคอนั่นเอง อันดับที่ 10 กระเจี๊ยบแดง กระเจี๊ยบแดงมีฤทธิ์เป็นสารอาหารที่ค่อนข้างมาก แล้วก็มีสารต้านอนุมูลอิสระอีกด้วย จึงมีสรรพคุณช่วยแก้อาการอักเสบ และการนำกลีบของกระเจี๊ยบนั้นมาต้มเป็นน้ำสมุนไพร น้ำกระเจี๊ยบก็จะออกรสเปรี้ยวอมหวาน และเป็นสมุนไพรทำให้ชุ่มคอ ลดอาการระคายเคือง ช่วยบรรเทาอาการไอได้ 11 มะแว้งต้น มะแว้งต้นหรือว่ามะแว้งเครือนะคะ เป็นสมุนไพรที่มีวิตามิน A วิตามิน B วิตามิน C และสารต่างๆอีกมากมาย ซึ่งเป็นสารออกฤทธิ์ต่อระบบประสาทแล้วก็ระบบหายใจจึงช่วยบรรเทาอาการไอได้ 12 ดอกดีปรี ดอกดีปรีนะคะ เป็นสมุนไพรที่มีน้ำมันระเหย ช่วยในการบรรเทาอาการ ทางเดินหายใจให้สะดวกขึ้น ลดอาการระคายเคือง แก้ไอได้ โดยใช้ดีปรีประมาณครึ่งผลพอนะคะ ตำละเอียด แล้วเติมน้ำมะนาวและเกลือเล็กน้อย กวาดตรงคอหรือว่าจะจิบบ่อยๆก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ อันดับที่ 3 อันดับสุดท้าย ได้แก่ชะเอมเทศ ชะเอมเทศนะคะ ถูกบรรจุไว้ในตำรับยาสามัญประจำบ้านหลายตำรับ และที่สำคัญคือตำรับยาแก้ไอ ที่ใช้ชะเอมเทศจำนวนมากนะคะ มันเป็นตัวยาด้วย โดยตัวยาประกอบด้วยราก ของไครเครือนะคะ แล้วก็มีส่วนผสมอีกมากมายเลย อันนี้เหมาะสำหรับการนำไปผสมกับอย่างอื่นนะคะสำหรับชะเอมเทศก็จะเป็นสมุนไพรที่ช่วยในการแก้ไอแล้วก็ลดเสมหะได้ดีอีกด้วยค่ะ สมุนไพรทั้ง 13 ชนิดนี้มีฤทธิ์เพียงช่วยบรรเทาอาการไอเท่านั้น แต่ไม่สามารถรักษาถึงขั้นถึงต้นเหตุอาการนั้นได้นะคะ ดังนั้นหากมีอาการไข้ น้ำมูกไหล ปวดศีรษะ ก็ควรรับประทานยาแผนปัจจุบันหรือว่าปรึกษาแพทย์ก่อนรับประทานทุกครั้งนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับพืชสมุนไพรที่เราได้นำมาฝากกันวันนี้ หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะ วันนี้เห็ดฟาง Channel ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ